สวัสดีครับเต้วัชรพลนะครับผมยินดีต้อนรับพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับผมอยู่บ้านนะครับผมไม่ได้เข้าร้านแล้วก็ไม่ได้ไปเดินสนามด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ทำอะไรดีนะครับก็เลยนี่นะครับพี่ๆปึ๊บนี่ เช็คพระนะครับผมนั่งเช็คพระไปนะครับผมก็ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็มีเช่าพระจากลูกค้านะครับแล้วก็พี่ๆ FC ทางบ้านนะครับเช่าเก็บไว้จำนวนหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ปล่อยเลยนะครับผมก็ระหว่างนั่งเช็คนะครับพี่ๆผมก็คิดอะไรได้หนึ่งไอเดียนะครับผมกะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะลอง ทำคอนเทนต์ดูแบบใหม่ในช่องของผมนะครับผมก็คือผมจะลองดูซิว่าพระที่ผมเช่ามาเนี่ย พรุ่งนี้ผมจะเอาไปขายได้เท่าไหร่จะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ผมมีหลวงพ่อคูณเพชรน้ำเอก2กล่องนะครับผมคู่นี้ผมเช่ามาหลักหลายๆพันนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้ ผมไปตู้เนี่ยพอไปถึงปุ๊บเอาไปวางเลยปึ้งไม่มีคอนเทนต์ไม่มีเตรียมไม่มีนัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมต้นทุนมาหลายพันอยู่นะครับผม ก็ยังไงนะครับก่อนไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงไปดูเหตุการณ์พรุ่งนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็ถึงที่เซียร์รังสิตแล้วนะครับผมก็ มาถึงตอน 7:35 นะครับผม นัดใหญ่นะครับเซียร์รังสิตคนค่อนข้างเยอะนะเท่าที่เห็นรถนะครับนี่ จอดเรียงกัน เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับเข้าไปเจอกันที่ร้านเลยละกันเดี๋ยวผมถือของแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปจัดร้านนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องบรรยากาศแบบเรียวๆเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ
นำเสนอ
อะไรวะ เดี๋ยวเอง เดี๋ยวเปิดให้เต้ดูเต้เอ้ย พี่ก็ตีว่า
เอา25ได้ไหมพี่เต จริงเหรอ
ไม่ว่าใครถามว่าระวะ
นาวานอ่ะ 20แล้วกันซื้อมา18จริงนะเนี่ย จริงเหรอนี่ผมซื้อแรงไปอีกแล้วเนี่ย
นี่เหรียญพระธาตุ
คือมันอยู่เวทประมาณเนี้ย
รับเด็ดอ่ะ
นับเด็ด นับเด็ดเอา400ไป
รับเหรียญพระธาตุ
พระธาตุเอา25
แปด
ฮะ ซื้อมา18จริงนะพี่เต ขอแบ่งให้ผมกำไร100ก็ยังดี
ก่อนเข้าบ้านนะ
ไหนไงที่
เอาทีเดียวเลยไหม
ลองดิ
เห็นว่าพี่ตี เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพรัก
นี่10 กว่าเลย
เท่าไหร่รู้พี่
ขอไฟ
อ่ะนี่เลยเอางี้เลย
เอาเลย
12 <laughs> เอาพี่ตีว่ามา
นี่13ได้ไหม
15ไม่ได้หรอ15แล้วกันพี่
เอาไปออกก่อน
14
ให้เถอะ
14พี่ซื้อมา13ขอกำไร100
เอาเดี๋ยวดิ
อ่ะจัดไป
นี่85
โอ้พี่ตี ลุงอ่ะ
โอ้โหชั่วโมงนี้85
ลุงเลยนะ
ไม่รู้มันก็ต้องอยู่ประมาณนี้แหละ
แป๊บนึงนะพี่ตีขอทอน100
200ก็ได้
100เดียวดีกว่าพี่ อ่ะ ขอ
โอ้ย
อีกนิดนึงเนี่ยพี่ตี
เดี๋ยวเลยสกิดบ้างไหม กันว่า
10ไม่ได้เหรอ ทวนๆพี่ตี ผมว่าพี่ตีน่า
มันก็อยู่เวทประมาณนี้นะ
จะไปได้นะ 11,000 12,000พี่ตีน่าจะไปได้อยู่ นะพี่ตีนะขอ10เถอะทวนๆสวย
90พี่เก๋
95ไปพี่ตี
90
95
วิ่งเวทเลย
เอาไป
ก็อย่างนี้แหละกูเทียบเนี่ย
อุ้ย
เหี้ยร่วงเลย
<laughs> เอาออกไงล่ะ
ได้
หาอะไรมาแย่สิ
เดี๋ยว
ที่อันนั้นแหละแย่ที่จันไหนดูนิ้วที่ยาวแค่ไหน หยิบมีดนะ
เออ
มีด แทงเลยกับมีดแทงเลยไงเรา
เนี่ย
นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้
ตีเอาเลย โอ้พี่ตีมีด
แทงนู่นแทงนู่น นิ้วแทง
พอเดิมมันน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเปิดไว้ล้านกว่า
กระแทกมาที่ติด
เนี่ยหยิบ
ไฟฉายอยู่ไฟฉายออกมีดอยู่ข้าง
เปิด
ดูนิ้วก่อนดูนิ้วก่อนดูนิ้วก็ยาวแค่ไหนดูนิ้วก่อนโอ้
โอ้พี่ตีเอามาเลยเปิดไว้ล้านกว่าเนี่ย
นี่แต่นี่นะ
เออ เอาไปเคลียร์
ไม่เกี่ยว ร้านกว่าเลย ร้านไหนวะ
ขอบคุณครับ
ไหนกระเป๋าโดเรมอนดูดิ
เนี่ยมาใส่ไม่ซื้อพี่หนุ่ม
หมดแล้วจริงๆหมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ย
25 12นะ
ทำไมไม่ใช่เขาเขียนอยู่น่ะ
ได้ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเหตุการณ์ปะทะนะครับกับพี่ตีเมืองปทุมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็อย่างที่พี่ๆทุกท่านน่าจะเห็นนะครับว่า ก็จบไปนะครับพี่ตีจบไปคู่เลยนะครับก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับผม ก็จากที่ผมประเมินเนี่ยชุดนี้ผมน่าจะมีกำไรสักประมาณ 2-3 พันนะครับก็พอมีกินนะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าท่วมอะไรนักหนานะครับเพราะว่าผมก็ซื้อเบียดเบียดมากับลูกค้านะครับผมก็ยังดีนะครับมีพี่ที่เขายืนอยู่ข้างๆพี่ตีคนหนึ่งเขาก็มาเป็นเขาเล่นสายภาคอีสานใช่ไหมเขาก็เห็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับเขาก็ปิดผมไปเหรียญนั้นก็รู้สึกว่าจะกำไรประมาณ200 บาทนะครับ ก็ยังดีนะครับเข้ามาเซียร์รังสิตนัดใหญ่นะครับได้ซื้อได้ขายนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็ยังไงนะครับก็เดี๋ยวฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับร้านเต้วัชรพลนะครับผมอยู่เซียร์รังสิตชั้น 3นะครับอยู่ใกล้ๆกับร้านมันนี่โกนะครับนี่ ก็ถ้าพี่ๆขึ้นมาเนี่ยชั้น 3 เซียร์รังสิตนะครับ มองหาร้านมันนี่โกนะครับ ร้านผมนี่จะอยู่เยื้องๆเลยนะครับ ผมจะหาง่ายแล้วนะครับ ร้านเต้วัชรพลมีป้ายติดอยู่หน้าตู้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Here we go.
Money, money, making crap for money, money.